สวัสดีค่ะ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PKPEACE Channel นะคะ เพกนะคะ ก็วันนี้นะคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตอาการหลังฉีดเข็ม 2 ของ Moderna นะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามารับติดตามชมนะ ก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะว่าเข็มแรกเนี่ยเพกเจออะไรมาบ้าง ขอบอกเลยว่าค่อนข้างหนักหน่วงพอสมควร ส่วนคลิปนี้นะคะเพกจะมาอัปเดตอาการเข็ม 2 นะคะให้ฟังเนาะ ก็เพกฉีดเข็ม 2 ไปเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ เป็น Moderna นะคะ ฉีดกับทางบริษัทนะคะ ก่อนที่จะฉีดนะ เพกขออัปเดตก่อนว่าเพกยังมีอาการชาที่ปลายนิ้วมืออยู่ 2 ข้างเลย แล้วก็จะมีบ้างที่จะมีแบบตามเท้านะคะ พอไปถึงจุดที่ฉีดปุ๊บนะคะ ก็แบบพยาบาลแบบเป็นแบบกึ่งๆแบบหัวหน้าพยาบาลมาฉีดให้ ก็แบบอุ้ยดีใจมากไม่คือเขาไม่ได้เอาแบบพวกแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่แบบเพิ่งเรียนจบหรืออะไรมาฉีดให้อ่ะค่ะ คือแบบหน้าคือแบบรุ่นคุณแม่แล้วอะคือแบบอุ่นใจมาก คือต้องขอบคุณออฟฟิศขอบคุณพนักงานทุกคนมากที่แบบเหมือนมา take care มาคอยถามว่าไม่ต้องกลัวนะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนพอเพกลงไปนอนปุ๊บใช่ไหม คือเขาวัดทั้งความดัน วัดทั้งออกซิเจน แล้วก็ตรวจไข้วัดไข้อีกรอบนะคะ แบบนี้หลักแร้อะไรเงี้ย ซึ่งแบบเขาก็คุยกับเพกว่าแบบเออเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ไหม แล้วคือเพกอะค่ะก็แบบ บอกเขาไปว่าคุณหมอสั่งมาว่าห้ามฉีดซ้ำจุดเดิม เหมือนตอนแรกก็คุยกันว่าเอ๊ะหรือจะฉีดข้างขวาดี เพราะแบบ ข้างซ้ายฉีดลงมันชาข้างขวาอาจจะแบบโอเคหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย ก็กลัวว่าแบบฉีดครั้งที่2แล้วมันจะชาแบบซ้ำกว่าเดิมแล้วมันเหมือนแบบไปโดนที่เก่าหรือเปล่าก็กลัวมาก แต่เหมือนพยาบาลเขาก็บอกว่าเอ้ยจะดีหรอข้างขวามันเป็นข้างที่เราถนัดทำทุกอย่างอะไรเงี้ย สุดท้ายก็โอเคฉีดข้างซ้ายเหมือนเดิมนะคะ แล้วคือก่อนหน้านั้นนะคะเพกก็แบบว่ามีการถ่ายรูปจุดที่เพกฉีดรอบแรกไปใช่ไหมคะเพกก็เหมือนแบบหยิบมือถือขึ้นมาเลยแบบมาเทียบกันว่าแบบเนี่ยอย่าฉีดซ้ำจุดเดิมนะ ก็เลยได้เรื่องประมาณว่าคือต้องบอกก่อนนะ ถ้าเพกฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ผิดนะ เขาว่าพูดว่าแบบถ้าฉีดตรงข้างล่างๆอ่ะ เหมือนมันจะใกล้เส้น เหมือนมันคำว่าใกล้เส้นในที่นี้คือเพกก็ตีความมาเองว่าแบบใกล้เส้นประสาท มันก็เลยแบบว่า ครั้งที่แล้วที่โดนฉีดอ่ะ แล้วมันชาเลยอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้น เหมือนครั้งเนี้ยค่ะ จุดที่เขาหามันแบบไม่ใช่ข้างล่างแต่มันแบบขึ้นมาข้างบนอีกนิดนึงอะค่ะ แล้วเหมือนเขาก็แบบจำแบบกดกดกดอะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกโอเคงั้นเอาตรงนี้แล้วกัน แล้วเขาก็ถามพร้อมไหม เพชรก็บอกโอเคพร้อมค่ะ แล้วเพชรก็แบบนอนแบบกลัวกลัวมากอ่ะ เพราะแบบเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ เพราะแบบประสบการณ์ครั้งแรกคือแบบฉีดปุ๊บชาปั๊บอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ด้วยความที่นอนด้วยมันก็เลยแบบกลัวน้อยกว่านั่งอะค่ะ เขาก็แบบฉีดเข้าไปจึ๊ก คือแบบเฮ้ย โอ้ my god มากคือแบบมันไม่เจ็บเหมือนครั้งแรกอะทุกคน ครั้งแรกคือเหมือนมันฉีดเข้าไปปุ๊บแบบมันเจ็บเข้าไปถึงแบบลึกเข้าไปถึงแบบข้างในอะแต่ครั้งนี้คือเหมือนแบบว่าพยาบาลมือเบามากฉีดเข้าไปปุ๊บ แล้วก่อนที่เขาจะดึงเข็มออกอะเขาพูดด้วยนะว่าโอเคจะเอาออกแล้วนะ พอหลังฉีดเสร็จใช่ไหมคะเขาก็ให้เพกรอดูอาการไปเลย 30 นาทีซึ่งเพกก็แบบใจเต้นมากคือแบบลุ้นมากว่าแบบเฮ้ยมันจะมาอีกเปล่ามันจะชาเพราะตอนแรกที่มันเข็มแรกที่มันชาคือมันชาแบบไล่ลงมาตรงเส้นตรงนี้ของแขนช่วงล่างเลย แล้วก็มาทั้งมือเลย แต่พอครั้งที่สองอ่ะมันเหลือความชาตรงที่ปลายนิ้วก็จริงแต่คือแบบว่า ส่วนแขนหรือส่วนช่วงที่ฉีดอะไม่มีอาการชาอะไรเลยทุกคน ซึ่งแบบ เฮ้ยดีใจมากแล้วคือขอบคุณพยาบาลคนนั้นมากแบบขอบคุณเลยว่าเฮ้ยเนี่ยมันแบบมันไม่ชาเลยมันไม่อะไรเลยอะไรเงี้ย คือหลังจากที่เพชรกลับมาบ้านแล้วนะ ก็ อาการยังไม่ออกนะคะ รู้สึกแต่ว่าครั้งเนี้ยอาการปวดแขนหรือแบบนวงนวงตึงๆอะมาเร็วกว่าครั้งเข็มแรกนะ คือเหมือนหลังจากนั้น 3 ชั่วโมงมันก็เริ่มมีอาการแบบ 3-4 ชั่วโมงผ่านไปคืออาการเริ่มมาแล้วอะแต่เข็มแรกอะรู้สึกจะ 6 ชั่วโมงผ่านไปอะอาการถึงจะเริ่มมานะคะเพชรก็รีบอาบน้ำเลยแบบรีบสระผมเพราะรู้ว่าไข้มันต้องมาแน่ๆนะแล้วคือคืนวันแรกเนี่ยคือสิ่งที่เพชรสัมผัสได้เลยคือแบบง่วงผิดปกติง่วงแบบง่วงแปลกๆง่วงแบบฉันจะหลับให้ได้คือแบบตาคือแบบ เฮ้ยมันง่วงแบบยังไงก็ไม่รู้ว่าคือไม่รู้ว่าคิดไปเองคนเดียวหรือเปล่านะคะ เพื่อนคนไหนที่เคยฉีดแล้วมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่า moderna เข็ม2อ่ะมีอาการง่วงกันหรือเปล่า แล้วพอวันแรกผ่านไปนะคะ วันที่2ที่ตื่นมานะ ก็แบบเฮ้ยคือแบบต้องบอกก่อนเลยว่าช็อกมากคือหลังจากที่แบบลืมตาขึ้นมาปุ๊บคือมีอาการเหมือนแบบ เหมือนผักเน่าอ่ะแบบ <laughs> มันบอกไม่ถูกมันแบบปวดไปทั้งร่างกายปวดไปทั้งกระดูกคือเหมือนแบบไข้อะยังไม่มานะมาแบบ 37.1.2 อ่ะ แล้วคือแบบแต่อาการคือแบบป่วยแบบไม่มีแรงอ่ะคือแบบกินข้าวไม่ลงอ่ะทุกคนคือมันหนักมากแล้วหลังจากนั้นนะไข้ก็ค่อยๆมาแบบ 37.1.2 เป็น 37.4 แบบวัดไข้เรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่แบบของเพกอะหนักกว่าเพื่อนคนอื่นก็คือว่ามีอาการเหมือนแบบกินข้าวไม่ลงทานอะไรไม่ได้เลยแล้วก็แบบคลื่นไส้ตลอดเวลาแบบผะอืดผะอมอะสุดท้ายก็แบบอ้วกออกมาแบบไม่ได้ล้วงคอด้วยนะครั้งแรกอะเพกล้วงคอแต่ครั้งที่2คือไม่ได้ล้วงคอเลยคือน้ำย่อยหรือน้ำอะไรมันตีขึ้นมาหมดเลยทั้งที่แบบไม่ได้กินข้าวก็ไปอ้วกในห้องน้ำ1ครั้งนะคะหลังจากอ้วกก็คืออาการดีขึ้นนะแต่หลังจากที่อ้วกเสร็จนะทุกคนไข้มันก็แบบขึ้นมาเป็นแบบ 37.4.5 แล้วก็แบบขึ้นแบบไม่หยุดเลยอะก็เลยกินไทลินอลไป1เม็ดนะคะก็นอนพักผ่อนไปก็คือมื้อเช้าก็ไม่ได้กินข้าวมื้อเที่ยงก็ไม่ได้กินอะไรเลยมื้อเที่ยงประมาณแบบช่วงบ่ายโมงบ่ายสองก่อนที่จะนอนกลางวันอีกรอบอะก็เหมือนกินแบบขนมจุกจิกนิดๆหน่อยๆอะค่ะคือมันกินข้าวไม่ลงจริงๆแล้วไข้นะคะมันก็มาหนักตอนแบบว่าช่วงแบบเย็นๆหรือเปล่าไม่แน่ใจคือเหมือนแบบ 38.5 ค่ะ คือไข้ที่สูงที่สุดที่เพกวัดได้นะคะ แต่เหมือนเพกก็สังเกตตัวเองนะว่าไข้มันมีความแบบขึ้นลงเป็นกราฟเหมือนอาจจะเพราะว่าไทลินอลฤทธิ์หมดหรือเปล่ามันก็เลยเด้งกลับมาใหม่ แล้วพอกินยาปุ๊บมันก็ลดลงแล้วมันก็เด้งกลับขึ้นมาใหม่ คือ1วันทั้งวันคือแบบแขนก็ปวดแต่ไม่ปวดเท่าครั้งแรกนะคะทุกคนมันยังแบบพอแบบขยับเขยื้อนไหวนะ แล้วก็ตอนเวลานอนแบบตะแคงก็ยังเหมือนนอนได้มากกว่าเข็มแรก อาจจะเป็นเพราะว่าจุดที่เพกฉีดมันไม่ได้แบบตรงกลางเป๊ะที่แบบทับไป มันเยื้องมาแบบ ฝั่งใกล้ตัว พอแบบเวลาแบบทับข้างไปมันไม่ได้เจ็บหรือโดนอะไรหนักขนาดนั้นนะทุกคน แล้วคือเหมือนกับว่า อาการอะคือมันแบบยังไงอะมันบอกไม่ถูก มันมีความแบบหนาวอะหนาวแบบหนาวสั่นนิดๆอะแต่ไม่ได้สั่นแบบอย่างนั้นนะ คือแบบ ไข้สูงปวดหัวอ่อนๆแบบมึนตึบแล้วก็แบบมีอาเจียนตอนเช้าใช่ไหมแล้วก็ อะไรอะปวดแบบปวดกระดูกอะแบบปวดกล้ามเนื้อแบบไม่มีแรงอะแบบทำอะไรไม่ได้เลยอะแบบตายไปอย่างหนึ่งวันเลยอะทุกคน <laughs> คือมันหนักเอาเรื่องมากๆอะแล้วคือที่เพกหนักกว่าคนอื่นคืออาจจะแบบคลื่นไส้ด้วยมันยิ่งแบบทวีคูณอะร่างกายมันพังแบบ เหมือนเป็นอะไรไม่รู้อะคือแบบไม่ได้ขู่นะแบบคือมันเป็นอาการจริงๆที่แบบเกิดมาไม่เคยหนักขนาดเนี้ยคือเวลาจะมีไข้มันก็แค่แบบว่าเปื่อยอะไรอย่างงี้ป่ะแต่นี่คือมันปวดร่างกายไปด้วยอะทุกคนคือมันหนักจริงพอเช้าวันต่อมานะคะเข้าวันที่3นะคะก็มีอาการปวดแขนแต่ว่าครั้งเนี้ยเหมือนเพกสังเกตนะมันไม่มีอาการบวมอะไรเลยนะทุกคนแต่แขนเพกอะค่ะมันจะแบบเป็นเขาเรียกว่า Moderna Arm ได้ไหมเพกไม่แน่ใจนะแต่คือมันมาแบบแดงแบบแดงเลยอะเดี๋ยวเพกมีรูปแนบไปให้ดูนะแต่แบบรูปอาจจะไม่ได้เห็นชัดหรือเปล่านะคือมันแดงแบบเป็นป้านๆขึ้นมาค่ะแล้วก็แบบมีอาการแบบแสบๆร้อนๆคันๆอะ มันเป็นแบบอาการแดงๆอย่างนี้ประมาณ3วันได้อะค่ะหลังจากวันที่3นะที่แบบมีอาการแดงขึ้นมานะแล้วก็เหมือนแบบช่วงวันที่4วันที่5คือมีอาการคันแบบคันยุกยิกเลยแบบเพชรก็เกานะเพราะมันไม่ไหวจริงๆอะคันแบบคันอะ เพชรไม่รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนที่เคยฉีดอะเป็นเหมือนเพชรหรือเปล่านะแต่คืออาการชาก็คือไม่มีอะไม่มีคือเป็นสิ่งที่แบบแฮปปี้มากอะคือมันไม่แบบไป ทับซ้อนอาการเก่าอะแต่ว่ามันก็ยังเหลือนะแบบปลายนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ย แล้ววันที่3ที่เพกบอกว่าหลังจากที่ตื่นมาแล้วแบบเจออาการแดงๆตรงแขนเหมือนคล้ายๆ Moderna Arm นะคะก็วันที่3อ่ะไม่มีไข้แล้วนะคะเท่ากับว่าเป็นไข้แค่วันที่2นะคะก็คือวันแรกที่ฉีดไม่มีไข้วันที่2คือไข้ทั้งวันเหมือนนอนตายไปเลย1วันเหมือนแบบร่างกายประสบอุบัติเหตุมาบอกไม่ถูกส่วนวันที่3คือตื่นมาคือแบบไข้หายไปเลยอ้าวเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นเหมือนแบบเหมือนได้เกิดใหม่บอกไม่ถูกประมาณอย่างนั้นเลยแล้วคือเหมือนเพกถามเพื่อนที่ทำงานนะคะทุกคนก็บอกเหมือนกันเลยว่าแบบวันที่2คือหนักจริงวันที่3ตื่นมาคือแบบไม่มีไข้แล้ววันที่2นะคะเพื่อนที่ทำงานเพกที่ไปฉีดด้วยกัน2คนนะไข้ขึ้นถึง39องศาเลยนะคะอีกคนนึง 39.2 มั้งคือแบบสูงมากเพกว่าเพก38.4.5 นี่ก็คือแบบ สูงแล้วนะคือปกติเพกแบบเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วก็จะมีอาการแบบว่าน้ำมูกแบบจามคันคอเป็นปกติแต่แบบไม่ได้เป็นไข้มาแบบหลายปีแล้วอะพอมาเป็นครั้งนี้คือแบบหนักจริงๆคือแบบไม่ได้อยากจะขู่แต่มันคือหนักหน่วงมากอะนี่ก็เป็นเพียงคร่าวๆนะคะสำหรับประสบการณ์ของเพกโดยตรงเลยเนาะที่ฉีด moderna เข็ม 2 ไปแล้วนะคะก็อย่างปัจจุบันนี้นะคะผ่านมาได้2อาทิตย์กว่าแล้วก็คิดว่าภูมิต้านทานก็น่าจะเริ่มมาแล้วเนาะแล้วก็อาการที่ยังหลงเหลือนะปัจจุบันนะคะคืออาการชาที่นิ้วอะรู้สึกจะดีขึ้นประมาณ 70-80% แล้วแต่ยังหายไม่หมดนะถ้าสมมติว่าแบบเพกไปหิ้วของหนักเมื่อไหร่อะหรือว่าแบบทำแบบสะพายกระเป๋าหรืออะไรอย่างเงี้ยอาการชามันจะกลับมาค่ะทุกคนแล้วก็แบบอย่างล่าสุดอะไรเงี้ยแบบช่วยที่ทำงานยกของซึ่งก็คิดว่าตัวเองหายแล้วอะไรเงี้ยแทบจะไม่ชาแล้วอะพอไปยกของปุ๊บก็แบบเฮ้ยมันกลับมาแบบตรงปลายนิ้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกได้ว่าแบบมันน่าจะเป็น เส้นประสาทมีปัญหาแบบกระทบจริงๆนะซึ่งเพชรก็ตอบไม่ได้นะคะว่าการที่ moderna ฉีดแล้วชานี่มันแปลว่า side effect ของ moderna หรือเปล่านะคะแต่เหมือนเพื่อนเพชรที่อยู่อเมริกาที่เพชรเคยเล่าให้ฟัง วิดีโอที่ผ่านมานะที่เขาทำงานในโรงพยาบาลเหมือนเป็น nurse หรือเป็นอะไรเนี่ยเหมือน coworker เองเขาก็บอกนะว่าอาการที่เพชรชาเนี่ยมันน่าจะเกี่ยวกับการฉีดมากกว่าไม่ได้น่าจะเกี่ยวกับ moderna นะคะอย่างคุณหมอที่เพชรไปหาซึ่งระบบประสาทสมองเขาก็พูดกันว่าน่าจะฉีดไปโดนเส้นนะคะซึ่งเพชรก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะทำไมเข็ม2อ่ะถ้าเพชรจะแพ้จริงๆอ่ะมันก็ควรจะชาเข็ม2ด้วยเหมือนกันแต่มันไม่ชานะคะก็เลยสรุปได้ว่าน่าจะขึ้นอยู่กับบุคคลที่ฉีดนะคะ เพราะว่าแบบ
Não me interessa, eu tô indo pra praia.
แต่ละคนคือแบบเจอไม่เหมือนกันเลย บางคนก็บอกเข็มแรกเจ็บเข็ม2ไม่เจ็บบางคนเข็มแรกไม่เจ็บแต่เข็ม2มาเจ็บก็มีนะก็หวังว่าอันนี้จะเป็นประสบการณ์
Não me interessa.
ให้เพื่อนๆทุกๆคนได้เห็น เขาเรียกว่าอะไรอะเอฟเฟกต์ของ moderna นะคะว่าแบบหลังฉีดมันจะเป็นอะไรยังไงเนาะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เกิดท่านใดนะคะที่เคยฉีด moderna มาแล้วก็มาอัปเดตกันได้เนาะว่ามีอาการอะไรยังไงนะคะเพราะว่าเพื่อนเพกที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ น่าจะแบบ 80% แล้วอะที่รอบตัวเพกที่รู้จักนะก็คือฉีดกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วอะคือแบบเร็วมากแล้วก็ side effect ที่แรงที่สุดก็จะเป็นนี่นะคะเพกคนเดียวก็หวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Indo pra praia. Não me interessa, eu tô indo pra praia. Não. Praia.